และในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสุ่มชุดวาสนาตู้ Lucky Royale นี่แหละมาดูกันว่าผมจะหมดไปกี่เพชรกันถ้าได้ชุดมันมาแล้วก็จะไปเล่นภารกิจ 4v4 ต่ออีกมาดูกันว่าชุดมันจะออกง่ายไหมแล้วก็ภารกิจในโหมด 4v4 ผมจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับ มาครับผมเราก็มาสุ่มชุดกันครับอันดับแรกตู้นี้มันเขียนว่ารวมแก๊งนักเรียนดีกีฬาเด่นส่วนลด 25% เฉพาะ 7 วันแรกเฮ้ยก็ดีอยู่นะเขาลดให้ไปทุกคนสุ่มด่วนผมมีบัตรจากตู้ไว้5ใบทุกคนซื้อมาไว้ก่อนหน้านั้นมาครับไม่เสียเวลาครับผมทำการสุ่มไปเลยครับผม มาจะออกหรือเปล่าออกหรือเปล่า ได้ไหมผมตอนนี้คือแบบผมต้องการแค่โทเค็นมันอย่างเดียวนะทุกคนนะผมว่าไอ้พวกชุดมันมีโอกาสออกน้อยมากนะแบบเป็นแพ็คชุดถาวรอย่างเงี้ยได้โทเค็นมาก็ถือว่าดีเลยครับผมสุ่มต่อไอของที่เหลือเราก็จะได้เป็นแบบพวกเสื้อไม่ถาวรนำมาใส่เล่นเนาะผมไม่เอามาใส่แน่นอนนะมันไม่ถาวรไง มาดูกันว่าเราจะหมดไปกี่เพชรทุกคนไม่เสียดายเพชรเท่าไหร่นะโอ้โหออกน้อยมากเลยครับผมในรอบนี้ขอสุ่มยาวๆ ดีมากได้โทเค็นรัวๆเดี๋ยวขอไปดูร้านค้าแลกเปลี่ยนก่อนทุกคนเท่าไหร่แลกได้269โอเคครับผมไปเรามาสุ่มต่อกัน ออกโทเค็นได้รัวๆยิ่งดีทุกคนมา ได้ไรได้ไรมันเป็นสีเหลืองนะทุกคนนะอุ๊ยอะไรเนี่ยสุดยอดไปเลยคืออ๋อเป็นชุดผู้หญิงโอ้นึกว่าได้เป็นชุดผู้ชายมันจะได้แบบไม่หมดหลายเพชรโอเคครับผมได้ชุดผู้หญิงมา รอบนี้ใกล้จะได้แล้วทุกคนโทเค็นโอ้โหโอ้โหออกโทเค็นอย่างรัวตอนนี้คือโทเค็นผมกดเกินแล้วนะ กดเกินละเราทำการกดแลกเลยทุกคน269ครับผมแลกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมสุดยอดไปเลยโอ้โหผมควรดีใจกับการได้ชุดไหมนะอะ กดเปิดไปทุกคนครับเดี๋ยวค่อยเอามาใส่มันครับไปได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าผมนำมาสุ่มเล่นในรอบนี้คือมันหมดไม่เยอะเลยนะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนชุดก่อนทุกคน ส่วนหัวมันก็เป็นทรงผมเดิมของผมนี่แหละรู้จักทรงผมประจำตัวหรือเปล่า โอเคครับผมได้ชุดมาแล้วก็แต่งชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครั้งนี้ผมก็จะไปเล่นในโหมด 4v4 จัดอันดับนะครับนะไปกดเริ่มเกมเลยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกับครั้งนี้มาดูกันว่าผมจะสุ่มได้เพื่อนที่ดีหรือเปล่าอะไรวะเนี่ย มีให้กากบาทด้วยอะ ผมก็ทำการซื้อเป็นตัวเดิมว่าผมซื้อปืนพกแล้วก็เป็น skill ติดตามครับโอ้โหนึกว่าเพื่อนเราจะมีชุดเหมือนเรา ไม่ใช่ว่าเอามาอวดหรือว่ามาพูดอะไรนะเผื่อแบบเพื่อนมันมีเพชรเหลือๆแล้วก็มาสุ่มได้อย่างเงี้ยมากลับมาเข้าเรื่องก่อนครับตอนนี้มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเอาเพื่อนมาตีอะไรนะเฮ้ยเพื่อนหัวขาว เมื่อกี้เพื่อนใส่เสื้อจัสตินบีเบอร์ด้วยนะเมื่อกี้นะเสื้อตัวนี้มันเป็นลายขาวดำเนาะทุกคนเนาะถ้าเกิดเรามีหมัดแบบใส่หมัดเป็นสีดำนี่คือเท่เลยนะคล้ายๆแบบพวกหมัดสายฟ้าแต่มันแบบย้อมเป็นสีดำอะทุกคน หมัด charcoal หรือว่าหมัดแมกมาทุกคนสีดำๆ ไปไปไปครับผมนั่งเล่นซะเพลินเลยไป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 บวกช่วยเพื่อนทุกคน ด้านหน้านะ skill มันบอกด้านหน้า อยู่หรือเปล่าอ๋ออยู่นี่ไงยิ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 งเดี๋ยวเป้าไปเล็งตัวหลังเอาตัวหน้าให้ล้มก่อนแล้วก็ศัตรูติดโซเนียแล้วก็ยิงไปครับผมได้มา1 kill ครับผมเกมแรกเราก็ชนะไปนะชิวๆนะครับเกมนี้เพื่อนเราแบกให้ ถ้าเกิดเราสุ่มเจอแบบทีมที่เขาแบกเรานี่คือดีจริงๆเอ้ยมีปืน8นัดด้วยทำการซื้อไปเลยด้านล่างโอ้โหตังค์ไม่พอว่าจะซื้อก่อหรือ ice wall สักหน่อยเกมนี้ก็ให้ตังค์เรามาน้อยเหลือเกิน เตรียมตัวซื้อของอะไรเราเรียบร้อยแล้วรอเวลาครับผมเวลามานับนานๆนะเต้นรอไปก่อนนะเวลาเตรียมตัวอยู่ในวงนี่คือมันรอนานสักเล็กน้อยนะทุกคนนะน่าจะปรับให้มันแบบเร็วกว่านี้เฮ้ยเพื่อนหัวขาวมาเล็งชุดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อยากได้เหรอเพื่อนตู้มันลดราคาอยู่รีบไปซื้อนะถ้าเกิดใครอยากได้นะสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เติมนะก็แวะเข้ามาดูผมได้นะทุกคนนะมาดูผมแบบว่าไอ้ถล่มเพชรนะ เพื่อความสนุกของคนดูอะไรทุกคนนะก็ต้องเสียเพชรไปกลับมาเข้าเรื่องทุกคนนะศัตรูอยู่บริเวณด้านหน้าแถวๆตรงนี้น่าจะไม่มีศัตรูแบบมันน่าจะไม่เล่นแบบสายอ้อมนะทุกคนมีผมอ้อมคนเดียวเนี่ย ฝั่งศัตรูจะเป็นการแบบว่าในการดักโอ้โหปล่อย skill โดนมาด้วย ด้านบนเยอะเลยนั่นจริงด้วย ด้านบนเยอะเลยทุกคน มันดักอยู่ข้างบนว่ะถ้าเกิดขึ้นไปนี่ไม่รอดแน่นะมีเยอะจะทำยังไงดีครับทีนี้มีแต่ลูกซอง8นัดทุกคนไม่มีปืนระยะไกลค่อยๆวิ่งเข้าไปใกล้มันแล้วกันทุกคนนั่นไงด้านหน้าโอ้โหโดนยิงเดี๋ยวพันยาก่อนเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือครึ่งนึงอ่ะยิงอย่างเจ็บอ่ะ มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วจะอยู่เยอะสักแค่ไหน นะถ้าเกิดมีระเบิดนี่คือโอเคเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไม่ได้อ่ะด้านหลังมีบันไดไหมเอ้ยมีนี่หว่า อยู่กันไม่เอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โหอยู่กันเต็มเลยเดี๋ยวขอเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเป้า ผมเล็งไปหาไอ้เจ้าเสื้อขาวๆที่มันอยู่ด้านหน้าเรานะแบบทำไมมันไปเล็งตัวผู้หญิงวะเฮ้ย เป้ามันล็อกให้ผิดทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้ปล่อยมันไปก่อนปล่อยศัตรูไปก่อนตัดภาพมาที่เพื่อนแล้วนะ มาดูกันว่าเพื่อนจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับนะฝั่งผมนี่คือมีผู้ชาย3เลยนะรวมถึงตัวผมด้วยผู้หญิงอีก1ตอนนี้ศัตรูเหลือ2ละสู้เพื่อนสู้สู้เพื่อนสู้สกอร์ตอนนี้คือ 1-0 นะเอาไงเพื่อนเอาไงเอาไง เหลือ2ตัวเท่านั้นนะฝั่งเราเหลือ3สู้เพื่อนสู้สู้เพื่อนสู้รอครับผมตอนนี้ไม่มีใครดันนะ ยิงไปแล้วไม่รู้ว่ายิงอะไรนะเพื่อน ศัตรูอยู่หลังบ้านหรือเปล่า เบอร์นี้กำลังอ้อมโอ้โหเบอร์นั้นโดนยิงหัวเบอร์สีชมพูครับเอาไงครับผม ตอนนี้ครับเอาไง ได้หรือเปล่าโอ้เพื่อนจะงัดหัวโชว์ว่ะ เพื่อนจะเป็นสายไฮไลท์ว่ะทุกคนดูจากเสื้อรู้เลย งัดหัวล้มไปแล้ว1ตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว 1-1 กันแล้ว เอาศัตรูด้านหลังยิงยิงโอ้โหน็อกไปเป็นที่เรียบร้อยฮะว่าจะโชว์ไฮไลท์โดนเขายิงไปก่อนทุกคนนะเกมนี้ก็พ่ายแพ้ไปครับผมสกอร์ตอนนี้ก็ 1-1 นะฮะมารอบนี้ผมก็จะทำการซื้อเป็นลูกซองไปนั่นอีกเหมือนเดิมนะซื้อหมวกแล้วก็ซื้อเห็ดไปโอ้โหตังค์มันช่างน้อยเหลือเกิน ผมก็ไม่ได้ไปเล่นโชว์เลยทุกคนนะไอเพื่อนเบอร์นี่คือขยันยิงไม่รู้ว่ายิงอะไรเนี่ยซ้อมหรือเปล่าเนี่ยซ้อมเกี่ยวกับปืนหรือเปล่าแต่ผมกดเสียง555ขอโทษไปก่อนนะ ได้มาถาวรแล้วนะเสียงเนี้ยได้มาตั้งแต่ภารกิจกระต่ายกาแล็กซี่ที่ผมสอนทำนะทุกคนนะคนที่เคยดูแล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับนะ ด้านหน้ามีศัตรูหรือเปล่าไม่มีว่ะ โอ้โหศัตรูเปิดเช็คเราว่ะโอ้โหด้านหน้ามาแล้ว ด้านหน้าพร้อมครับผมพร้อม มาไงมาแล้วกลับก่อน ตอนนี้มาผู้หญิงตัวผู้หญิงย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 ิงโอเคล้มไปซ้ำด่วนโอ้โหโดนมาอีกน็อกไปแล้ว1ตัวนะครับนะตอนนี้ศัตรูเหลือ3นะ ไม่รู้ว่าจะมีอีกตรงไหนหรือเปล่านะเราขออ้อมไปดีกว่าเรามีแต่ลูกซอง8นัดทุกคนไม่กล้าวิ่งดันต่อหน้านะกลัวเขาหลอยยังไงก็ไม่รู้นะเราเล่นไม่เก่งไงเราก็เลยเล่นเป็นสายนี้ไง ค่อยๆอ้อมไปทุกคนตอนนี้ศัตรูเหลือ2แล้วนะฝั่งเราคือครบทีมอ่ะเก่งเกินทีมเรา ดีว่ะหาครับอีก2ตัวอีก2ตัวอยู่ตรงไหนเอ่ยบริเวณด้านข้างโครงน่าจะไม่มีนะ น่าจะอยู่บริเวณด้านล่างอูหลังด้านหลังไหนวะ อ๋อนั่นไงอุ้ยไปอ้อมโอ้โหชนะไปแล้วทุกคนเพื่อนเราสุดเกินเกมนี้ก็ชนะไปอีก1ตาครับผมสกอร์ตอนนี้คือ 2-1 นะ มาในตาต่อไปครับผมรอบนี้ก็ประหยัดเงินไปเล็กน้อยนะเพราะว่าปืนเราไม่ได้เสียเราซื้อแค่พวกเกราะพวกอะไรไปนะผมว่าจะเล่นปืนพวกกระสุนสีแดงนะปืน SMG อ่ะไม่ได้มาเล่นเลยว่ะตังค์ไม่พอ เฮ้ยมีปืนด้วยโอเคเพื่อนทิ้งหรือเปล่ามีอีกไหมเอ่ยไม่มีแล้วว่ะโอเคขอบใจมากเพื่อนทิ้งปืนกลเบามาให้เรานะทุกคนนะผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะจำชื่อไม่ได้ มาวงเปิดแล้วครับทำการเปิดโดนครับผมก็จะเล่นอ้อมอีกเหมือนเดิมนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแบบตรงๆคือเราก็แพ้แน่นอนประสบการณ์การเล่นไม่เป็นของเรา เกือบลืมเลยครับสำหรับใครที่ได้ชุดตัวที่ผมได้ใส่อยู่นี่ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้แล้วกันนะครับนะเพราะว่าชุดนี้มันนำกลับมาขายหลายรอบละคอมเมนต์บอกผมว่าคุณได้ชุดนี้จากตู้สุ่มใหม่ล่าสุดหรือว่าร้านค้าในตอนก่อนๆที่เขาเคยเอาเข้ามาศัตรูอยู่บริเวณในห้องตรงกลางนี้ว่ะไปขอออกวงอ้อมไปครับผมอยู่หรือเปล่าอ๋ออยู่ตรงบันไดครับผมเรียบร้อยครับผมยิงยิงยิงเข้าหัวไปนะ โอเคเลยครับดีทำการซ้ำตัวผู้หญิงนี่ว่ะ อยู่อีกหรือเปล่าอ๋อนั่นไงมีอยู่อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวขอทำการอ้อมไปก่อนนะอ้อมไปก่อนไม่รู้ว่ามันเห็นเราหรือเปล่านะน่าจะอยู่ข้างบนหนึ่งตัวมั้งถ้าเกิดอยู่2ตัวนี่คือ10โอ้โห2ตัวจริงด้วยเดี๋ยวขอยิงตัวโอเคล้มไปว่าจะตั้งไอ้วอไม่ทัน ซ้ำไม่ทันครับผมนะเสื้อส้มผมว่ามันชุบกันก่อนแน่นอนเลยว่ะ โอเคครับผมมันชุบไปเรียบร้อยแล้วเราเรียบร้อยไปแล้วครับผมตัดภาพมาที่เพื่อนนะนี่น่าจะเป็นเพื่อนไฮไลท์นะพากันใส่หัวขาวกันเยอะเลย เอาไงด้านบนยิงหัวแล้วโอ้โหเข้าหัวว่ะสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาไงเพื่อนเอาไงเพื่อนเหลือตัวเดียวตัวเดียวด้านบนด้านบน ยิงหัวเลยโอเคเพื่อนยิงไปแล้วครับผมโชคดีว่ะถือว่าผมสุ่มทีมได้แบบทีมดีเลยนะผมก็ไม่ต้องเล่นจริงจังมาเลย ตอนนี้คือผมเล่นไปเหมือนอย่างกับบอททุกคนนะเดินไปให้เขายิง ก็ซื้อเป็นลูกซองไปนัดอีกเหมือนเดิมนะทุกคนนะแล้วก็เกาะเล็กน้อยแล้วก็เห็ดอันสุดท้ายนะก่อนหน้านี้รีบกดซื้อของเร็วไง เต้นรอทุกคนเต้นรอไปจนกว่าเวลามันจะนับหมดจนกว่าวงตรงนี้มันจะหายอ่ะ เต้นเต้นไปโอ้โหเพื่อนมีหมัดงูหรือเปล่านะด้านหน้าเราเนี่ยหัวขาวๆไปทุกคนพร้อมแล้วไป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 เต้นอะไรกันไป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  สกอร์ตอนนี้ก็คือ 3-1 นะครับนะถ้าเกิดเกมนี้ชนะก็คือเราก็จบเกมเลยนะมาดูกันว่ารอบนี้มันจะสามารถทำได้หรือเปล่าโอ้โห ศัตรูเปิดเช็คเราว่ะ เอาไงดีทีนี้ฝั่งตรงนี้ไม่มีทุกคนนะฝั่งที่ผมยืนแอบรออยู่มันน่าจะไม่มา ทำการอ้อมไปเลยแล้วกันนะ อ้อมเลยอ้อมเลยมีหรือเปล่าไม่มีไม่มีไปไปไปปกติมันจะมาอ้อมบริเวณฝั่งนี้นะสงสัยเราสุ่มเจอทีมแบบว่าศัตรูไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะถ้าเกิดเจอก็คือยิงช่วยกันนะศัตรูเข้าไปเป็นกลุ่มหรือไปแบบหมู่เขาไม่ได้แยกเหมือนเรานะโอ้โหเพื่อนล้ม ล้มกันรัวๆเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเกมผมกระตุกว่ะทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บไอจอเครื่องที่ผมเล่นอยู่คือมันแหลกนะทุกคนนะมันกระตุก แต่ว่าจอที่อัดคลิปนี่คือมันก็แบบหันหน่วงๆนิดหน่อยนะโอเคดีละที่มันยังมองได้แต่ฝั่งจอคนเล่นนี่ดิแหลกชิบหายทุกคนเครื่องมันไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะลืมรีเกมมาแหละยิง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป้ามันเป็นล็อกแต่ขาจังเฮ้ย ด้านหน้าก็คือเยอะเลยทุกคนนะบริเวณตรงไอวอล เอาไงดีเอาไงดี โหลงมาหากันเต็มแล้วเดี๋ยวพอโดดยิงตัวนี้ไปก่อนล้มไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งยิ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 งมุดหลบก่อน อ้อมอ้อมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก ขนาดแอบด้านในตู้คอนเทนเนอร์ยังไม่รอด ยอมจริงๆก็ผมทีมนี้เขาอยู่ด้วยกันว่ะมามามาตอนนี้คือสกอร์ 3-2 แล้วนะรอบนี้ต้องเป็นรอบตัดสินแล้วนะคือผมต้องรีบจบเกมแล้วครับไม่งั้นมันจะนานกว่านี้นะเผื่อเราแพ้ รอบที่ผ่านมาคือผมตายบ่อยมากในรอบนี้ผมจะไม่ตายแล้วมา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  รอเวลาก็ผมรอต่อไปเต้นรอแล้วกัน มีอะไรก็เต้นรอไปอันนี้คือถ้าซีซั่นสูงซีซั่นสุดท้ายนะทุกคนนะมีใครทันมันบ้างเขาแจกด้วยนะผมเพิ่งมาถ่ายคลิปในช่วงนี้ไงถ้าเกิดผมแบบถ่ายในสมัยก่อนนี่คือผมจะถ่ายสอนเล่นภารกิจต่างๆในสมัยก่อนนะสมัยก่อนคือเราขี้เกียจถ่ายคลิปไงเรามีช่องไว้เฉยๆเมื่อก่อนนะ รอบนี้ผมก็กลับมาจริงจังอีกครั้งนะทุกคนนะมาทำคลิปให้ดูทุกวันเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะทุกคนนะฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยมีภารกิจอะไรสายฟรีมาบอกมาสอนทุกคนผมก็จะมาถ่ายคลิปสอนนะบางทีก็เป็นคลิปเติมอย่างนี้นี่แหละพอคลิปเสียตังค์ตอนนี้คือผมอ้อมมาแล้วนะผมจะขึ้นไปบริเวณบันไดตรงที่มันอยู่ อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอุ้ยมีนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกมแหลกเว้ยยิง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 น็อกไปหนึ่งเกมแหลกก็ยังฆ่าได้อีกตัวอีกตัวด้านหน้าบริเวณไอ้วอลขาวไปทุกคนวิ่งไปวิ่งไปยิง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 เป็นโซเนียยิงอีกโอเคน็อกสองน็อกสองซ้ำก่อนซ้ำก่อนโอ้ยจอลวน แต่ผมต้องจำไว้แล้วครับรอบหน้าถ้าเกิดจะถ่ายคลิปต้องรีเกมก่อนนะไม่งั้นมันจะแหลกอย่างนี้ทุกคน รอตอนนี้เหลือศัตรูเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะฝั่งผมเหลือ2ศัตรูอยู่บริเวณด้านหน้าเอาไงดีอ้อมไปยิงมันไหมเอ้ยไม่ว่ะ มันมาหาเพื่อนเราเอาเพื่อนเพื่อนแบกก่อนเพื่อน สู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่าไม่ได้ครับไม่ได้ยิงเองครับผมยิงยิงโอเคโอ้โหอะไรวะในแหลกเป็นบางช่วงโอเคครับผมถือว่าภารกิจครั้งนี้นะทุกคนนะสามารถทำได้ละคว้าบูย่าหรือว่าชนะมาเป็นที่เรียบร้อยสุดยอดว่ะรอบนี้มันไม่เต้นให้เราด้วยว่ะเฮ้ยถือปืนยืนยาวเลยนะไปโอเคครับผมนะในคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับนำมาสุ่มชุดให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มาเล่นเกมนะถ้าหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับนะฝากกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าคลิปสนุกแบบนี้มีอีกเยอะเลยเพราะว่าผมลงคลิปทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ลงแทบทุกวันน่ะก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งรับชมรับฟังกันมานะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะบ๊ายบายสวัสดีครับผมยูฮู
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยนี่สุดยอดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮ่าๆเด็ดๆจะได้มาดูกันนะสำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้นี่คือห้อง VIP สามารถสมัครสมาชิก VIP ช่อง OVER TD ได้แล้วราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นแถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก3อย่าง 1. คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆหรือว่าคลิปเบื้องหลังคลิปต่างๆที่สนุกๆมีเยอะแยะเลย 2. คุณจะได้อยู่ในห้อง VIP ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย 3. แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก8ตัวอีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลยแบบนี้เลยนะฮะและการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank บรอนซ์จนถึง rank แดงให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆโดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจกดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะสามารถไปซื้อมาใช้ได้เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น35 บาทมีทั้งหมด8ตัวสามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กฏแปลกๆมันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ